พร้อมที่จะแต่งแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยหนูว่าอีกนานเลยแหละ นานมากค่ะ
อ่ะปุ๊กลุกค่ะก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวเรื่องสถานะกับคุณไมค์
ครับ เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนะจำไม่
ประเด็นเลยเหรอ
เลื่อนเลื่อนเท่าเดิมอ่ะตอน
ได้ละ
เออ
ตอนนี้เป็นไงแล้วตอนนี้เป็นไง
เลื่อน เลื่อนแต่อยู่ตรงนี้
เออ
เออทำไมยังไง
คือจริงๆแล้วใดๆอ่ะมันก็คล้ายๆเดิมแหละค่ะเออแต่ว่าก็หนูว่าพอเวลามันไม่มี
เออ
status อ่ะ ความทุกๆอย่างมันก็ง่ายดาย
เออ
ก็เลยคิดว่าเออประมาณเนี้ยแหละกำลังดีค่ะอืม
คือไม่ระบุสถานะแต่ห้ามไม่มีคนอื่นหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เอออันนี้อันนี้เป็นข้อตกลงเราระหว่างสองคน
เราขยายความ
<laughs> ใช
ว่า
่ค่ะ
ไม่มีสถานะกันแต่ว่าห้ามห้ามมีใคร
ใช่ใช่ค่ะ
หรอแล้วทำไมไม่ใช้คำว่าแฟนเลย
ใช่ คือ คือเหมือนเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันก็โอเคดีจริงๆทุกคนรอบข้างก็ก็เห็นเราไปไหนมาไหนด้วยกันเราก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนูก็มีโอกาสได้เจอคุณแม่บ้างไมค์ก็มีโอกาสได้เจอคุณพ่อบ้างเจอกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำใช้ชีวิตทุกอย่างปกติแล้วก็คิดว่าแบบเนี้ยมันก็กำลังดี
เออ อืม เออ เออ เออ
ค่ะคือมันอาจจะแบบเป็นสถานะที่หลายๆคนที่รักเราแล้วก็คาดหวังว่า คือเอาเป็นห่วงละกันอยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเพราะรู้จักกันมานานแล้วว่าคืออยากบอกทุกคนว่าคือไม่ต้องเป็นห่วงคือทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมค่ะแต่แค่ว่า
และและคุณยังยังงงๆไงปุ๊กลุกว่ายังไงกันแน่ไม่ได้ระบุสถานะคือพี่ยังงงเลย
เออ
คือ ใดๆก็ต้องให้ผู้ชายเขาเป็นคนแบบเออพูดเองเราอ่ะคือตรงนี้เราก็
เออ
happy คืออยากทำงานเราทำเขาทำต่างคนต่างทำงานแต่ว่าก็เป็นคนที่สนิทที่สุดค่ะไม่ได้แบบมีใครไม่ได้เปิดช่องว่างเพื่อใครไม่ได้ทำให้ใครเสียใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เออ เออ แบบนี้มันมี feel แบบหึงหวงกันไหมเวลาที่ต่างฝ่ายต่างต้องเจอกับคนอื่นอะไรแบบ
ไม่เคยมีเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่ารู้จักกันมานานมากๆแล้วเราผ่านอะไรกันมาแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือน เหมือนคนที่เหมือนเวลามีอะไรแล้วแชร์ลิงกันมากกว่าค่ะอืม
อืม
ย้อนย้อนไปที่เราพูดถึงเรื่องนี้อะค่ะตอน
แต่
ค่ะ
นั้นก็คือพอเราพูดออกอากาศในรายการนั้นไปก็คือโดนทัวร์ลงเหมือนกัน
คือหนูก็เข้าใจทุกคนนะแบบคือมีแฟนคลับหนูที่เขาก็คาดหวังแบบว่าเออเป็นห่วงเนาะแบบทำไมแบบแค่เรื่องนี้ทำไมถึงต้องแบบลดความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยากบอกว่ามันแค่เป็นสถานะที่เราตั้งขึ้นค่ะ
อืม
แต่ชีวิตจริงทุกอย่างมันยังเหมือนเดิม
อ่า
ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็คาดหวังว่าเออเราจะอยู่เคียงข้างกันไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังเคียงข้างกันเหมือนเดิมยังเป็นคนที่สนิทที่สุดเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าเราอยู่เคียงข้างกันนะแสดงว่าเราเริ่มคุยเรื่องอนาคตกันแล้วสิ
อยาก
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีการพูดคุยกันในแบบเออชีวิตข้างหน้ายังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะเออเรื่องปกติค่ะ
คือสถานะอาจจะระบุในวันที่ประกาศข่าวดีเลยหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ทีเดียวเลย
ก็คิดไว้ว่าแบบนั้น คือคือหนูไม่รู้ว่าแต่ว่าทุกวันเนี้ยคือก็ ก็รู้สึกอึดอัดนะเวลาแบบมีคนแบบมาคอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าแบบตอบแบบดาราเลยแต่ว่าก็เรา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  happy กันแบบนี้ทั้งคู่อ่ะเราก็เอออะถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นแบบนี้ไปแต่ว่าคนที่เป็นแฟนคลับที่สนิทสนิทกันก็จะรู้ว่าเออเราก็ยังทำธุรกิจร่วมกันก็ยังเจอกันตลอดค่ะ
แต่แต่ไม่ได้เรียกว่าแบบกักกักกันใช่ไหมเออ
ไม่ไม่ได้กากค่ะแต่ว่า happy แบบนี้จริงๆขอบคุณที่ที่เป็นห่วงว่าเราจะปล่อยมือกันไปหรือเปล่าแต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม
อ่ะในตลอดเวลาที่ผ่านมามันมีคนแบบเข้ามาทางเขาบ้างไหม ด้วยด้วยที่เราเป็นสถานะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่รู้ หนูอะไม่รู้ค่ะแต่ของหนูอะไม่มี
แต่ของหนูไม่มี
ค่ะ
เราไม่มีแต่เขาไม่รู้
ใช่เราก็ไม่รู้ค่ะโอ้
สถานะใกล้กันมาแล้วบ้างหรือยังอะวะ
สถานะยังไงนะคะ
สถานะที่จะจะบอกยอมบอกว่าเออเรา
พร้อมพร้อมที่จะ
พร้อมที่จะแต่งแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยหนูว่าอีกนานเลยแหละนานมากค่ะอืม
จริงทำไมคิดว่าอีกนานเลยเหรอปุ๊กเราไม่คิดว่าถึงวัยแล้วเหรอที่แบบเออเราเคยเคยร่วมคิดเรื่องการมีครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ก็หนูว่าเราเหมือนอยากทำอะไรที่ คือตอนเนี้ยมันเป็นเราเป็นนักแสดงจริงแต่ว่าความมั่นคงในอาชีพการงานหรือเราอยากทำธุรกิจยังมีอีกหลายๆอย่างที่อยากทำก็อยากให้ทุกอย่างมันลงล็อกของมันก่อนถึงจะแบบคิดถึงเรื่องอนาคตที่จะต้องเฮ้ยวันหนึ่งถ้าต้องแต่งงานหรืออะไรมันก็เป็นแบบเรื่องที่ต้องคุยกันเรื่องใหญ่อะค่ะอืม
อ่า อาจจะพอได้ได้เจอครอบครัวเขาครอบครัวเขาแบบมีมีเร่งหรือมีอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะทุกคนก็อยากให้ทุกต่างคนต่างทำงานเพราะว่าเราก็ยังหนูว่าเราก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่เราตั้งเป้าเอาไว้ในในอาชีพของเราอะค่ะ
เออ อ่า
ปุ๊กตั้งเป้าไว้ยังไงว่าจะถึงจุดไหนยังไงถึงจะเริ่มแบบว่าเอ้ย
มันเป็นเป้าของเงิน
อ๋อ
<laughs> มันไม่ได้เป็นเป้าของความดังมันเป็นเป้าของการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ว่าอยากเก็บให้ได้สักสักก้อ่น
อืม ใช ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ต่างคนต่างมีครอบครัวที่เราต้องดูแลด้วยค่ะอืม
อืม แต่เหมือนของคนงานการแต่การทำงานวงการมาตลอดก็ดูเหมือนจะมั่นคงมากพอแล้วนะปุ๊ก
หนูว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะต้องแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งคือต่างคนต่างก็ต้อง มีเงินในส่วนที่เรา happy ของกันและกันแล้วก็ตรงกลางที่มันพอดีของกันและกันมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้รีบไม่ได้เร่งค่ะอืม
เอองั้นเอาเงินมาเก็บร่วมกันเลยไหม
ยังนะคะตอนนี้ไม่มีนะคะตอนนี้ต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างใช้ต่างคนต่างใช้อยู่ค่ะอืม
เปิดบัญชีร่วม ไม่มีหรอก